เป็นอย่างบางคนเห็ดอาซีพอย่างกกโบรประสบผลสําเร็จเป็นอย่างว่าเห็ดไปแล้วล้มเหลวตลอดย้อนหยัง่งจากที่ตุกตาเองเนาะได้เห็นมาตุกตาวิเคราะห์ออกมาได้เป็นสองอย่างนี้เจ้าสิ่งที่หนึ่งคือหลายๆคนที่บบสามารถที่จะเติบโตในสิ่งที่เราเห็ดนั้นได้คือคนคนนั้นว่าเข้าใจธรรมชาติว่าเข้าใจธรรมชาติว่าเวลาที่เขาเห็ดอย่างะนะ ธรรมชาติของมนุษย์ช่วงแรกนี่มันจะบกเก่งเจ้าจะโบเซี่ยวสารเถือพอโบเซี่ยวสารปุ๊บเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาก็จะยังโบได้ผลหักปัจจุบันทันด่วนมนุษย์ทุกคนนี่นะหมักจะมโนจิตจ,จินตนาการสวยงามขนาดเลยในเรื่องการที่จะลงไปเห็ดธุรกิจจะซื้อเครื่องมาขายมันจะต้องได้กำไรจังสั้นคอยเห็นเจ้าของแบรนด์คนนั้นหฮ็ดแล้วมันเติบโตแบบนั้นแบบนี้มนุษย์หลายหลายคนหมัก จินตนาการด้านดีไว้ก่อนแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ดีเจ้าจินตนาการด้านดีแต่ว่ามนุษย์หลายๆคนหมักจะจินตนาการในเรื่องความที่ว่าช่วงแรกที่เหตุนะมันต้องอาศัยระย,ยะเวลาในจุดจุดหนึ่งแหละเพื่อที่จะเพาะบ่มตัวเขาเองให้ตัวของเขานี่สามารถที่จะเข้าใจลูปนั้นเหมือนกับที่ทุกตาได้ยินคนหนึ่งว้ามาว่ะก่อนที่จะปั่งหันพังให้พอเพราะว่าอย่างถ้าม้อนี่เจ้า พังเจ้าล้มและเจ้าลุกขึ้นเจ้าจะหู้ละวะเป็นอย่างเจ้าคือล้มในเรื่องนี้เจ้าจะเห็นลูกของมันเหมือนทุกตาทุกตาก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้ทุกตาเป็นทุกตาร้อยอาซิบล้มลุกคุกคันมันหลายอย่างทุกตาเห็นอ้อเรื่องนี้่อยเคยง,งค่อยจะพบไปงงอีก่คยเคยล้ม่คยเคยเจ็บ่อยจะบวไปเจ็บแบบเดิมอีกเนี่ยก่อนจะปักพังให้พอและทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักวาดภาพไว้ว่ามันต้องสวยงามจังสั้นจังซี่แล้วบ่คอยที่จะ เตรียมหัวใจของเขาไว้กับสนามหลบนั้นว่ามันจะเจ็บปวดอย่างแดตรงนี้จึงเหตุให้คนเนี่ยพอเจอความเจ็บปวดปุ๊บเด้งออกพอแล้วท่อแล้วไปต่อบไวไหวน่นนี่นั่นทุกแต่จะเราเรื่องนี้ให้ฟังเคยได้ยินเรื่องไพจีนบ่ไพจีนนี่นะเวลาที่ปลูกลงดินเนาะ ซีปีเจ้าซีปีนี่จะบ่เห็นอย่างเกิดขึ้นเถอะมันจะยังบบใหญ่บบโตอย่างมันจะน้อยๆอยู่หันแหละมันจะยังบ่เห็นความเติบโตของภัยจีเลยซีปีนะเจ้าแต่พอเลยซีปีขึ้นไปมันจะทะลุผุพวงขึ้นมาจากแผ่นดินแล้วมันจะใหญ่โตมันจะสวยสดงดงามนี่คือต้นไยจีเหมือนกับคนคือกันคนนี่นะช่วงแรกมันต้องเพาะบ่มก่อนจะต้องเห็ดให้ตัวเองเก่งก่อนต้องพัฒนาตัวเองก่อนมันจะยังบ่เห็นอย่างมันจะยังบ่มีความสําเร็จอีกอย่างมากมายคน ความอดโบลนทนบบได้บนช่วงแรกนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ข่ามนุษย์หลายๆคนให้บวสามารถเติบโตประสบความสําเร็จอ่ะแล้วก็มีงานวิจัยอีกเรื่องหนึง่งอันนี้เอามาจากรายการเจาะใจเนาะข้าเจ้าวิจัยว่าตอนยังน้อยนี่นะให้เด็กน้อยอยู่ในโรงเรียนอนุบาลแหง่งหนึ่งแล้วเอาขนมนี้มาให้เด็กน้อยแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะแล้วมีข้อกําหนดสิ่งที่หนึ่งว่าถ้าหากว่ามันไถ่ที่กิ่นขนมก่อน ก่อนถึงกําหนดเวลาก็คือจะได้กิ่นขนมซัมนี่สานวนเนาะแล้วถ้าหาว่าเป็นผ่าที่อดทนจนถึงว่าเวลา30นาทีผ่านไปอดทนเบิ้งขนมก้อนนี้เบิ้งขนมสกโกแลตนี่แล้วถ้าว่าอดทนได้ฮอด30นาทีจะได้ขนมหลายก่าเกาได้ซัมนี่แบ่งกลุ่มเด็กน้อยนี่ให้ความสมัครใจว่าเด็กน้อยแต่ละกลุ่มสมมติว่าเอามา10คนหรือว่า สาวคนสาวคนนี้มีไผ่แดทีจะกินกอนหรือว่าจะอดทนปรากฏว่ามีเด็กน้อยทีสามารถอดทนได้หันบอบอฮอดจะขนแบบบบหลายะนะส่วนใหญ่แมนกินกินเหมด กตอนได้คคอยได้กินก่อนกินน้อยบวกลเป็นอย่างอดแต่เด็กน้อยที่อดได้30นาทีแล้วค่อยมากินหันเด็กน้อยกลุ่มนั้นขาเจ้าอดได้ขาเจ้ากินได้ช็อกโกแลตทีใหญ่ขึ้นทีนี้บทจบสำนีกงานวิจัยนี้ก็เลยวิจัยต่อไปวิจัยไปเบิงชีวิตของเด็กน้อยสองกลุ่มนี้จนข้าเจ้าใหญ่ทีนี้เด็กน้อยสองกลุ่มนี้ปรากฏว่าค้นทีอดทนได้ในการที่บวก,กินขนมบวก,กินช็อกโกแลตก่อนหันมีค้นที่ประสบผลสําเร็จอยู่ในหัน หลายๆคนแล้วก็บ,บางคนที่อยู่ในหันเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานําและเด็กน้อยทีฟังทีอดบ่ได้อดบลนทนบ่ได้หันส่วนหลายแมนสีวิตบ่คอยประสบผลสาเร็จบางคนกัพอกินพออยู่แต่บางคนนี่คือเป็นติดคุกติดตรางเลยก็มี<อ>บางคนชีวิตล้มเหลวหลายก็มีฉะนั้นแล้วนี่คือการทีคนคนหนึ่งหันน่ะอดล้นทนได้บอกกับความเจ็บปวดในช่วงแรกทีเจ้าเหตุธุรกิจสําคัญในเจ้า ในเรื่องนี้นะอันนี้คลิปนี้อาจจะยาวเดยเนาะสิ่งที่สองคือการที่ใค้คนคนหนึ่งบอสําเร็จในธุรกิจมันคือขาด How how to เจ้าขาด How how to คือขาดความหูขาดวิธีการ<ม>ถ้าเจ้ามีขอนึงแล้วนะเจ้าอดล้นทนได้เจ้าสู้เจ้าซนเราแท้ว่าแต่เจ้าขาดาウトูวิธีการความหูนี่นะมันจะกลายเป็นความอดทนของเจ้ามันจะอดทนผิดที่ ความอดทนนี่เฮตห้คนได้ดีถ้าอดทนถึงทีได้ดีทุกคนแต่ถ้าอดทนผิดที่สิบปีกับบลวยมันจะเป็นแบบนี้เจ้าฉะนั้นแล้วหะนะมือนี้เจ้าจะเห็นอย่างกระตามแต่เจ้าจะลินหุ่นเจ้าไปเฮียนเรื่องหุ่นเจ้าจะเห็นออนไลน์เจ้าไปเฮียนเรื่องออนไลน์เจ้าจะเป็นหมอเจ้าไปเฮียนเรื่องหมอ เจ้าจึงจะสําเร็จในเรื่องที่เจ้าจะเหตุคาด how to ปุ๊บทุกอย่างที่เจ้าเห็นมาจบทันทีเนาะท <c oughs> ุกตาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ละกาถ้าผ่ายที่อยากเห็นผู้วิธีการขายออนไลน์ให้มันถูกต้องผู้วิธีการ <c oughs> เหตุการณ์ทำยังถืกทางตุกตามีคอสยิงแอดปังให้ดังด้วยเต่งข้อสนี้สอนวิธีการ ทุกอย่างตั้งแต่หนึ่งจนฮอลอให้คนที่บเป็นคนที่ลินคอมบเป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษบอกคนที่บูฮู้วิธีการเห็ดออนไลน์มาก่อนก็สามารถเห็นได้และผ่ที่อยากเฮียนสามารถพิมพ์ค่าวสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยถ้าผายที่ทักมาแล้วและแอดมินคูนี่ถามหลายอันนี้คือเรื่องปกติเด้อเพราะว่าคูนี่บัวได้หับผ่กระไดเข้ามาเฮียนคูอยากได้คนที่ตั้งใจอยากได้คนที่พร้อมที่จะแชร์ปัญหาคูอยากหู้ว่าปัญหาที่เจ้ามีนี่คู่แก้ไขได้บอถ้าคูแก้ได้คู ก็อยากซอยแต่ถ้าครูแก้ไว้ครูกับบริอยากได้เงินเจา้าฉะนั้นแล้วหะมือนี่ถ้าผายที่อยากเห็นกับครูให้ความห่วมือในการล้มกับแอนมินกับครูทุกตาเปิดใจล้มกันเนาะแล้วจึงจะสามารถหู้ว่ะซอยได้หรือบ่ได้เนาะแล้วเจอกันในคอสำหรับคลิปนี้สบายดี